สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 นะ 50 51 53 54 56 57 58 59จับคู่ก็5 4 7 2 5 1 2 4 7 5 7 1นะคะ 2 5 5 2 2 4 4 2 5 7 7 5เนาะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆจะซื้อทางคู่ก็2 4 0 2 4 6 2 4 8นะ 5 7 5 7 0 5 7 1 5 7 3 5 7 9อย่างนี้ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ4 7 1 4 7 0 2 5 1 2 5 8ต่อไปบ่าย3กับ6 5กับ8ก็30 31 32 33 35 36 38 80 81นะ82 83 85 86นะคะ จับคู่ก็36 63 35 53 83 38 68 86นะ582 368 835แล้วก็658อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อทั้งสองแนวทางเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อดูทุกครั้งนะช่วยกดหน่อย โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ